อ่าสวัสดีค่ะ ป ห้า นะคะ วันนี้ก็จะคุณครูก็จะเป็นคลิปที่หนึ่งนะคะ จากทั้งหมด สี่ คลิปในการเฉลยใบงานนะคะ เล่มใบงานที่จะใช้เป็นคะแนนเก็บ อ่า สอบปลายภาคนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ วันนี้ก็จะเรียนทั้งหมด อ่า เฉลยทั้งหมด แปด หน้านะคะ สัปดาห์ละ แปด หน้า โอเค มาเริ่มกันเลย อ่า ในเรื่องแรกที่เราจะได้เรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องแรงนะคะ และแรงลัพธ์ อ่า เรื่องนี้เราเรียนผ่านไปแล้วนะคะ อ่า เรามาดูความหมายของแรงกันดีกว่า ความหมายของแรงนะคะ ก็แรงนะคะ อ่า หมายถึงอะไร สิ่งที่ทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เอ่อ เปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเป็นรูปร่างไปจากเดิมนะคะ เช่นที่คุณครูสาธิตก็คือการขยำกระดาษนะคะ พวกนี้ หรืออาจจะทำให้วัตถุเร็วขึ้น ช้าลงก็ได้ หรือหยุดนิ่งไปเลยก็ได้นะคะ หรือสามารถทำให้เปลี่ยนรูปทรงและขนาดได้ด้วยนะคะ อืม อันนี้ ต่อไป ในการที่เราจะวัดแรงว่ามีขนาดเท่า อ่า เท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นเราไปตลาดซื้อแตงโม เราก็ต้องสั่งแม่ค้าเป็นกิโลใช่ไหมคะ อันนั้นก็คือเป็นหน่วยวัดนะ เราก็จะใช้ตาชั่งใช่ไหมคะ ในส่วนของแรงเนี่ย เราจะใช้เครื่องชั่งสปริงในการวัดแรงนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ ก็คือเป็นชื่อของคนนี้แหละ รูปเขานะคะ ที่เป็นคนคิด อ่า เรื่องแรงขึ้นมานะคะ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว เอ็น นะคะ อ่า นี่ไง เซอร์ไอแซค นิวตันนะคะ เพื่อสร้างให้เป็นเกียรติแก่เขานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องชั่งสปริงนะคะ ที่รูปตรงนี้เนาะ อ่า เป็นเครื่องชั่งสปริงนะคะ อ่า เรามาดูว่า เฮ้ย แล้วแรงลัพธ์คืออะไร อ่า แรงลัพธ์เนี่ย มันหมายถึงผลรวมของแรงนะคะ หลายแรงที่กระทำต่อวัตถุเดียวกันในทิศทางเดียวกัน หรืออาจจะตรงกันข้ามกันก็ได้นะคะ อ่า ก็คือการที่จะเป็นแรงลัพธ์ได้เนี่ย มันก็ต้องมีมากกว่า สอง แรงนะคะ สอง แรง สาม แรง สี่ แรง อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าที่จะ อ่า เขาเรียกว่าการหาแรงลัพธ์เนาะ ถ้ามีแรงเดียวอันนี้ไม่เรียกว่าแรงลัพธ์นะ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ สาม กรณี อ่า สาม กรณีมีอะไรบ้างที่จะเป็น ที่มันเกิดจาก อ่า แรงลัพธ์นะคะ อ่า กรณีแรกนะคะ อ่า แรงลัพธ์มี สาม กรณี อ่า แรงที่หนึ่งนะคะ ก็คือแรงกระทำต่อวัตถุหยุดนิ่งในทิศทางเดียวกัน อ่า ในทิศทางเดียวกันนะคะ แบบนี้ ในรูปนี้นะคะ ในรูปนี้ ในรูปนี้นะ อ่า เดี๋ยว อ่า ในรูปนี้นะคะ ผลแรง ผลลัพธ์มีค่าเท่ากับ นี่ไง แรงลัพธ์มีค่าเท่ากับ แรงทั้งสองแรงนะคะ ทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ ไปทิศทางเดียวกับแรง อย่างตอนนี้เนี่ยมันมีสองคนใช่ไหม ออกแรง ยี่สิบ นิวตันกับ สี่สิบ นิวตัน แรงลัพธ์เนี่ยมันก็ต้องเอาจับบวกกันนะคะ เพราะว่าอยู่ทิศเดียวกันก็จะได้ สี่สิบ บวก ยี่สิบ เท่ากับ หกสิบ นะคะ ทิศทางเขาก็จะไปทางขวามือนั่นเอง ต่อไปนะคะ ในกรณีที่สองนะคะ กรณีที่สองเนี่ยขนาดของแรงไม่เท่ากัน แล้วก็อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามด้วยแบบนี้นะคะ เห็นไหม คนหนึ่งออก สี่สิบ นิวตันนะคะ ไปทางขวา อีกคนนึงออก ยี่สิบ นิวตันไปทางซ้าย ดังนั้นทิศต่างการจับลบกันนะคะ สี่สิบ ลบ ยี่สิบ เหลือ สี่สิบ ลบ ยี่สิบ นะคะ สี่สิบ ลบ ยี่สิบ นะคะ มันก็จะ สี่สิบ นะคะ ลบ เพราะว่ามันทิศทางตรงกันข้ามไหมคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ อ่า เห็นไหม ซึ่งตัว ยี่สิบ เนี่ยค่ะ มันก็คือตรงนี้นั่นเอง อ่า ยี่สิบ นิวตันนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือแรงลัพธ์ อ่า เดี๋ยวคุณครูใช้สีดีกว่า เฮ้ย ว่าสี่สิบ มาจากไหน เฮ้ย อันนี้มันสีเหมือนกันไป อ่า ยี่สิบ นะคะ ก็จะมาจากตรงนี้ เห็นไหม อ่า ต่อไปในกรณีที่สามนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่า ขนาดของแรงเท่ากันแต่ทิศตรงกันข้ามนะคะ แบบนี้นี่ไง ขนาดเท่ากัน เห็นไหม สี่สิบ กับ สี่สิบ แต่ว่าทิศตรงกันข้าม คนหนึ่งไปซ้าย คนหนึ่งไปขวานะคะ แรงลัพธ์เนี่ยก็คิดหาแบบวิธีเดิมเลยก็คือคิดนะคะว่า เฮ้ย อันนี้มันเป็นทิศต่าง อ่ะ ทิศต่างจับลบนะคะ มีอะไรบ้าง มี สี่สิบ นิวตัน ใช่ไหม กับ สี่สิบ นิวตัน ซึ่งมันก็จะเท่ากับ ศูนย์ นิวตัน อ่า เห็นไหม เท่ากับ ศูนย์ นิวตัน ศูนย์ นิวตันนะคะ ก็คือตรงนี้ นี่ เห็นไหม ก็คือวัตถุเนี่ยจะหยุดนิ่งนะคะ ก็คือมีอยู่ สาม กรณีนั่นเอง อ่า ต่อไปเรามาเริ่มทำโจทย์กันดีกว่า ข้อสอง เอ่ย ในหน้าที่สองนะคะ อันนี้คุณครูก็เฉลยมาแล้วนะ เพราะว่าคุณครูไม่ได้ใช้ iPad นะคะ อ่า หน้าที่สองเนี่ย การเคลื่อนที่นะคะ เป็นไง แมวมันดันกล่องก็คือวัตถุเกิดการเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนที่ไปทางไหน ไปทางขวามือนะคะ อืม ไปทางขวา อืม ต่อไปค่ะ มีคนลากน้องแมว การเคลื่อนที่เป็นไง เคลื่อนที่นะคะ ไปทางซ้ายมือนะคะ เพราะเขาดึงไปทางซ้าย ต่อไปค่ะ ม้าลากเนี่ย มันเกิดการเคลื่อนที่ไหมคะ เกิดการเคลื่อนที่ไปทางขวา ขวานะ ขอไข่วอแหวนสระอา อ่า ต่อไป <coughs> ต่อไปเป็นรูปช้าง อ่า ลากท่อนซุง อันนี้ก็เกิดการเคลื่อนที่นะคะ ไปทางซ้ายมือ อ่า อันนี้เขาให้เราวิเคราะห์นะคะ ว่า เอ้ย มันเกิดการเคลื่อนที่ไหม อันนี้วัตถุไม่มีอะไรมากระทำนะคะ ไม่เกิดการเคลื่อนที่นะคะ หรือหยุดนิ่งนั่นเอง อันนี้ทิศการเคลื่อนที่แน่นอนมันไม่เคลื่อนที่นะคะ หรือหยุดนิ่งเนี่ยมันก็ต้องไม่มีทิศนะคะ อันนี้ก็เขียนไปตามนี้เลย ข้อที่สิบ เอ้ย หนึ่งจุดหก นะคะ เป็นคนยกน้ำหนักเนี่ย วัตถุก็เกิดการเคลื่อนที่นะคะ ก็คือตัวที่เขายกน้ำหนักตรงนี้นะคะ อ่า ทิศในการเคลื่อนที่เนี่ยก็เป็นทิศขึ้นนะคะ เป็นทิศขึ้น หรือเราจะเขียนว่าตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลกก็ได้ เพราะแรงโน้มถ่วงของโลกอะค่ะ จะชี้ลงพื้นเสมอ อันนี้คนเขาชี้ขึ้นแบบนี้นะคะ มันตรงกันข้ามกันเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบเจ็ดนะคะ ข้อที่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของคนที่มีสองคนนะ คนนึง คนนึงผลักมาทางนี้ใช่ไหม อีกคนนึงก็ลากนะคะ วัตถุเกิดการเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนที่ไปทางขวามือนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อสาม ข้อสามนะคะ ในการเขียนแผนภาพแสดงแรงเนี่ย เขาจะใช้ความยาวลูกศรแทนนะคะ อืม การเขียนแผนภาพแสดงแรงนะคะ ใช้ลูกศร ซึ่งขนาดของลูกศรเนี่ย เขาก็จะเขียนอย่างนี้ เห็นไหม เป็น ยี่สิบ นิวตัน ส่วนทิศของแรงเนี่ย ก็จะดูที่ลูกศรนะคะ อันนี้ก็ทิศไปทางขวา มีขนาด ยี่สิบ นิวตันนะคะ อ่า เรามาดูดีกว่า ข้อสองนะคะ นักเรียนเขียนลูกศรใช่ไหม เราก็ อันนี้มันเป็นรูปคนใช่ไหมคะ ก็กำลังผลักมาทางนี้ เราก็เขียนลูกศร เขียนลูกศรค่ะ มาทางนี้ อ่า นะคะ ซึ่งมันมีขนาดเท่าไหร่ ยี่สิบ นิวตัน ใช่ไหมคะ เราก็เขียนไป และอีกหนึ่งคนนะคะ เขาก็ผลักมาทางซ้ายมือ มีขนาด ยี่สิบ นิวตันเหมือนกัน อ่า อ่า อันนี้ อันนี้แก้นะคะ อันนี้แก้ อันนี้แก้ อันนี้มันไม่ได้ผลักมาชนกันนะ มันเป็นข้อแบบนี้ เป็นข้อแบบเนี้ย มันเป็นฝั่งแบบนี้นะ อ่า อันนี้มันต้องแก้นะคะ ต้องแก้จาก ยี่สิบ นิวตันเนี่ย เป็นเท่าไหร่ อ่า เป็น สิบ นิวตันนะคะ เขียนปากกาแดงก่อน อ่า ต้องแก้นะคะ เป็น สิบ นิวตันนะคะ อ่า เขียนตัว N ก็ได้เนาะ เพราะว่าเขากำหนดมาให้ สิบ นิวตันเนาะ ลูกศรก็ทำถูกแล้วนะคะ ต่อไป สองจุดสาม สองจุดสาม เนี่ย มันเป็นลูกศรที่เขาดึงใช่ไหม เขาดึงไปทางไหน ดึงเข้าหาตัวเองใช่ไหม ก็ต้องเป็นแบบนี้ อ่า ดึงเข้าหาตัวเองมีขนาดเท่าไหร่ สี่สิบ นิวตัน อ่ะ แล้วก็เขียนว่า สี่สิบ นิวตัน แบบนี้ ต่อไป สองจุดสี่ ยกเวท อ่า ยกเวท อันนี้มันเป็นทิศขึ้นนะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ยกขึ้นนะคะ มีขนาดเท่าไหร่ โจทย์กำหนดให้ ก็คือ ยี่สิบ นิวตัน ก็เขียนแค่นี้นะคะ อ่า กวางเรนเดียร์มาอีกแล้วนะคะ เหมือนในหนังสือเลย อ่า ในหนังสือ โอเค กวางเรนเดียร์นะคะ บอกว่ากวางเรนเดียร์เนี่ยออกแรงลากซานตาคลอสเนี่ย ยี่สิบ นิวตัน อ่า ลากซานตาคลอสใช่ไหมคะ นี่ลากซานตาคลอส กวางมันก็ลากไปทางนี้ใช่ไหมคะ ยี่สิบ นิวตันก็ตามนี้เลยเนาะ ต่อไป สองจุดหก นะคะ ออกแรงผลักกล่อง สิบ นิวตัน อ่ะ สิบ นิวตัน ผลักกล่อง อืม ไม่ใช่กล่องนะนี่ มันเป็นรถเข็นนะคะ อันนี้ สิบ นิวตัน ชี้มาทางนี้นะคะ แล้วก็วาดไป อ่า อันนี้ครูใช้สีเฉยๆนะคะ เรียนก็ใช้ปากกาแดงหรือดินสอก็ได้นะคะ ต่อไป สองจุดเจ็ด นะคะ มีคนสองคนที่กำลังอะไร ผลักรถอยู่สองคนใช่ไหมคะ เขาบอกว่า A และ B อ่า A และ B เนี่ยช่วยกันผลัก ยี่สิบ เอ้ย ห้าสิบ นิวตัน แล้วก็ดูซิว่ามันผลักไปทางไหน อยู่ทางขวาใช่ไหมคะ แล้วก็ทำลูกศรไปทางขวามือนะคะ แล้วก็เขียน ห้าสิบ นิวตันนะคะ ตามที่โจทย์บอก ต่อไปนะคะ สองจุดแปด กกับขเนี่ย เขาเล่นชักเกย่อออกแรงดึงกันคนละ หนึ่งร้อย นิวตันนะคะ เราก็มาคิดก่อนว่า อ่ะ อย่างเช่นคนนี้เขาดึงไปทางไหน ชักเกย่อมันต้องดึงเข้าหาตัวเองใช่ไหมคะ ก็ดึงมาทางนี้ หนึ่งร้อย นิวตัน อ่ะ เขียนไป ส่วนคนนี้เขาก็ต้องดึงเข้าหาตัวเองใช่ไหมคะ เพื่อที่จะได้ชนะก็คือ หนึ่งร้อย นิวตัน อ่า แบบนี้ ต่อไปนะคะ ในหน้าที่สี่ ให้นักเรียนดูภาพนะคะ แล้วอะไร แล้วบอกขนาดของแรงลัพธ์และทิศทางในการเคลื่อนที่ของวัตถุ อ่า อันนี้ก็คือเขาบอกมาแล้วว่าซ้ายอยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้ซ้าย อันนี้ขวานะ อันนี้ ซ้าย ยี่สิบ นิวตัน อันนี้มีสองแรงใช่ไหมคะ เราก็พิจารณาก่อนค่ะว่า เฮ้ย มันทิศเดียวกัน ทิศเดียวกันทำยังไงคะ ทิศเดียวกันจับบวกกันนะคะ มันก็จะเป็น ยี่สิบ บวกกับ ยี่สิบ เท่ากับ สี่สิบ อ่า เห็นไหม มันก็คือ สี่สิบ ตรงนี้ อืม เคลื่อนที่ไปทางไหน อันนี้มันก็ต้องเคลื่อนที่ตามแรง แรงในที่นี้ชี้ไปทางขวาทั้งสองแรงนะคะ ก็ต้องเคลื่อนที่ไปทางขวามือนะคะ อ่า ขวามือ โอเค ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเนี่ยมันมีเราพิจารณาก่อนสิ ถ้ายังสมมุติว่ายังไม่ได้เห็นเฉลยของครูนะ คือครูเขียนไม่ได้เนาะ อ่า สี่สิบเนี่ยกับยี่สิบกับสิบเนี่ยมันทิศต่างกันใช่ไหมคะ ทิศต่าง อ่า จับลบ อ่า เขียนลบก่อนเลยนะคะ ทิศต่างจับลบมีสี่สิบ มี มีสี่สิบใช่ไหมคะ ลบกับสิบ เท่ากับเท่าไหร่ สามสิบนะคะ นี่ไง สามสิบ เราก็เขียน สามสิบ ตรงนี้เห็นไหมคะ มันก็คือ สามสิบ ตรงนี้นะคะ มีทิศทางไปทางขวามือนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ สามจุดสาม อ่า อันนี้มันเป็นทิศต่างหรือทิศเหมือนคะ ทิศต่างจับลบ อ่า เขียนลบก่อน มีเท่าไหร่ มี ยี่สิบ นิวตันกับ ยี่สิบ นิวตันเป็น ศูนย์ นิวตัน อ่า ศูนย์ นิวตันใช่ไหม นี่ไง ศูนย์ นิวตันนะคะ ทิศทางก็คือหยุดนิ่งนั่นเอง ต่อไป สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ เรามาดูซิ สองจุดสี่ ทิศเหมือนหรือทิศต่างคะ ก็คือทิศต่าง เอ้ย ทิศเหมือนจับ ทิศเหมือนก็ต้องจับบวกใช่ไหมคะ มีอะไรบวกกันบ้าง มี มี สี่สิบ นะคะ บวกกับอะไร ยี่สิบ ที่เขาให้มา ก็จะกลายเป็น หกสิบ นะคะ นี่ หกสิบ อ่า ซึ่ง หกสิบ นะคะ มันมาจาก หกสิบ ที่ได้ก็คือตรงนี้ก็เอามาเขียนใส่ตรงนี้นะคะ มีทิศทางไปทางไหน ลูกศรชี้ไปทางซ้ายมือค่ะ ต่อไป สามจุดห้า สามจุดห้า ทิศต่างหรือทิศเหมือนคะ ทิศเหมือนนะคะ ชี้ไปทางขวาทั้งสอง ก็จับยังไง จับบวกนะคะ อ่า จับบวกนะคะ มี สี่สิบ อ่า เอาเลขที่สูงขึ้นที่มากขึ้นก่อนเนาะ ก็จะกลายเป็น หกสิบ นิวตันนะคะ หกสิบ นิวตัน อ่า เห็นไหม นี่ไง แล้วก็มาเขียนตรงนี้ มีทิศทางไปทางลูกศรชี้ไปทางไหนคะ ขวามือ อ่า อันนี้จะเป็นขอไข่วอแหวนสระอานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ สามจุดหก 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 ทิศต่างหรือทิศเหมือน ทิศต่างนะคะ ทิศต่างจับลบนะคะ ก็คือ ยี่สิบ ลบกับ ยี่สิบ ก็เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ อืม ศูนย์ ก็ใส่ตรงนี้นะคะ ก็คือหยุดนิ่งนั่นเอง ข้อสุดท้ายนะคะ สามจุดเจ็ด นะ สามจุดเจ็ด ทิศต่างหรือทิศเหมือน ทิศต่างนะคะ ทิศต่างจับลบนะคะ ก็คือมีอะไรบ้าง มี สี่สิบ กับ สิบ สิบ สี่สิบ ลบ สิบ เหลือ สามสิบ นะคะ โอ้ย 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 ไม่เห็น ก็คือ สามสิบ อ่ะ คุณครูเขียนตรงนี้ อ่า สามสิบ นะคะ ซึ่ง สามสิบ เนี่ย เราก็เอามาเขียนใส่ตรงนี้นะคะ มีทิศทางไปทางไหน สี่สิบ กับ สิบ ใครจะชนะ ก็ต้อง สี่สิบ มันชนะใช่ไหมคะ ก็คือชี้มาทางขวามือ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเนี่ย ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ชายห้าคนนะคะ มีห้าคน ช่วยกันผลักรถที่หยุดนิ่ง อ่า รถที่หยุดนิ่งให้เคลื่อนที่ด้วยแรงที่เข้ากันในทิศทางเดียวกัน อ่า ทิศเดียวกัน ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร อ่า ผลลัพธ์ก็คือมีค่าเท่ากับ อ่า แรงของห้า ผู้ชายห้าคนที่ออกแรงผลักรถนะคะ ก็ต้องจับบวกกันเนาะ มันก็จะเท่ากับแรงที่ออกแรงผลัก ต่อไป สี่จุดสอง นะคะ สี่จุดสอง เนี่ย มี A นะคะ แล้วก็ B เนี่ย เขาออกแรงดึงในทิศทางตรงกันข้าม อ่า ตรงกันข้ามยังไง เช่น B คือคนนี้ใช่ไหม เขาออกแรงเนี่ย เข้า อ่า อ่า B คือคนนี้เนาะ เขาก็ออกแรงเข้าหาตัวนะคะ อืม ส่วน A เนี่ย เขาก็ออกแรงเข้าหาตัวแบบนี้ นี่ทิศของเขานะคะ ก็คือทิศตรงข้ามกันนะคะ ทิศทางตรงกันข้าม อืม ทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะ แรงที่กระทำต่อวัตถุมีค่าเท่าใด วัตถุจะเคลื่อนที่หรือไม่เพราะเหตุใดนะคะ ก็คือเมื่อออกแรงแล้วเนี่ย ต่อกระทำวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ แรงรับมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ทำให้วัตถุหยุดนิ่งนั่นเองเนาะ ต่อไปข้อ สี่จุดสาม ค่ะ อ่า มีควานช้างให้ช้างสามเชือก อ่า มีช้างสามเชือกออกแรงลากท่อนซุงเชือกละ ห้าสิบ นิวตัน ท่อนซุงจะเริ่มเคลื่อนที่ อ่า ท่อนซุงอีกท่อนหนักเท่ากัน แต่ท่อนซุงอีกท่อนหนักเท่ากัน แต่มีช้างแค่สองเชือก ช้างแต่ละเชือกต้องออกแรงอย่างน้อยกี่นิวตัน ท่อนซุงถึงจะเริ่มเคลื่อนที่นั่นเอง ก็คือ อ่า เราต้องคิดก่อน เพราะว่าในโจทย์สีเขียวเนี่ย เขาบอกว่าเชือกละ ห้าสิบ นิวตันเนี่ย มันทำให้ อ่า ท่อนซุงเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมคะ เราก็เอาสามค่ะ สามเชือกเนี่ย ที่โจทย์บอก เขียนโจทย์ลอกโจทย์มาก่อนนะ สามเชือกออกแรง ห้าสิบ นิวตันใช่ไหม มันจะเป็นเท่าไหร่ สาม ห้า สิบห้า นี่ไง ก็คือเอาสามคูณห้าสิบ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า วัตถุจะเริ่มเคลื่อนที่ได้ ก็คือท่อนซุงเคลื่อนที่ได้ ทีนี้ในกรณีที่ เฮ้ย ถ้าเรามีช้างแค่สองเชือก เราจะต้องออกแรงอย่างน้อยกี่นิวตัน ก็เอาจำนวนที่เรามีตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย มาหารจำนวนช้างที่มีก็คือสองใช่ไหมคะ ก็เท่ากับคนละ เจ็ดสิบห้า นิวตันนั่นเอง เอ่อ ตัวละนะคะ เชือกละ เจ็ดสิบห้า นิวตันนะคะ วัตถุถึงจะท่อนซุงถึงจะเคลื่อนที่ได้เนาะ ข้อห้านะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างการ อ่า การนำแรงใน อ่า รับในชีวิตประจำวันไปใช้นะคะ ก็คืออย่างเช่นการยกย้ายโต๊ะ การแขวนกระถางต้นไม้นะคะ หรือการยกของย้ายตู้ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าการย้ายตู้เนี่ยมันย้ายโต๊ะก็ต้องใช้แรงมากกว่าสองคน สองคนอยู่แล้วเนาะ หรือว่ารถติดลมอันนี้ก็ใช่นะคะ ต่อไปหน้าสุดหน้าที่แปดนะคะ หน้าที่แปด เรื่องของแรงเสียดทาน แรงเสียดทานคืออะไร แรงเสียดทานก็คือแรงมีทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้น อ่า นี่เป็น keyword เลยคือตรงกันข้ามนะคะ แรงเสียดทาน เรามาดูแรงเสียดทานมีทิศอย่างไร นี่ไง เห็นไหม มีทิศตรงกันข้ามนะคะ แรงเสียดทานเกิดขึ้นบริเวณใด ก็คือเกิดขึ้นที่ผิวของวัตถุที่สัมผัสกันนะคะ เช่น อย่างเช่นคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ย ผิวที่เสียดทานก็คือบริเวณล้อนะคะ กับพื้นนั่นเองที่มันสัมผัสกัน ต่อไปนะคะ อ่า ความจริงแล้วมีล้อกับพื้นนะคะ แล้วก็มีรอง เอ้ย รองเท้านี่มันอยู่กับที่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต่อไปข้อสามนะคะ อ่า เมื่อออกแรงลากวัตถุ แล้ววัตถุยังไม่เคลื่อนที่ อ่า วัตถุยังไม่เคลื่อนที่นะ ออกแรงลากวัตถุ ลากวัตถุแล้ววัตถุไม่เคลื่อนที่ นักเรียนคิดว่ามีแรงเสียดทานหรือไม่ มีแรงเสียดทานหรือไม่ อ่า ไม่เคลื่อนที่มันมีหรือไม่มีคะ มันก็มีนะคะ ซึ่งแรงเสียดทานเนี่ยจะมีค่าเท่า อ่า เท่ากับแรงที่ใช้ลากนะคะ อ่า คือแรงเสียดทานน่ะ มันมีค่าเท่ากับแรงที่ใช้ลาก อ่า แรงเสียดทานแรงลาก แต่มีทิศทางตรงกันข้ามกัน ก็คือถ้าอยากให้มันไม่หยุดนิ่ง เราก็ต้องออกแรงให้มากกว่าแรงเสียดทานใช่ไหม ถึงมันจะเคลื่อนที่ได้ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อสี่ ข้อสี่เนี่ย อ่า ปัจจัยนะคะ ที่ทำให้เกิดแรงเสียดทานแน่นอน อย่างที่หนึ่งก็คือ อ่า พื้นผิวสัมผัสนะคะ ผิวสัมผัส ผิวสัมผัสเนี่ย ถ้าเกิดผิวสัมผัสที่ขรุขระเนี่ย ก็จะเกิดแรงเสียดทานได้มากกว่าผิวเรียบนะคะ นอกจากแรงสัมผัส เอ่อ ผิวสัมผัสแล้วก็จะมีน้ำหนักของวัตถุนะคะ อ่า น้ำหนักมากนะคะ จะมีแรงเสียดทานมากกว่าวัตถุ อ่า น้ำหนักที่น้อย อย่างเช่นเรา อ่า เราต้องลากคนตัวอ้วนกับคนตัวผอมยังไง เราก็ต้องลากคนตัวผอมได้ง่ายกว่าคนตัวอ้วนนะคะ เนื่องจากคนตัวผอมเนี่ยมีแรงเสียดทานที่ทำกับพื้นเนี่ยน้อยกว่าคนตัวอ้วนนั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ หากต้องการลดแรงเสียดทานมีวิธีการอย่างไร อ่า เราจะลดแรงเสียดทานเราก็แค่อะไร เราก็คิดถึงปัจจัยใช่ไหม เราก็ไปทำให้ผิวมันลื่นซะ เช่น พวกกระดานลื่นอย่างเงี้ย ก็ใช้น้ำมันหล่อลื่นก็ได้นะคะ เพื่อนะคะ ลดแรงเสียดทานนะคะ จากอากาศหรือน้ำนั่นเอง อืม ต่อไปค่ะ ข้อที่หกนะคะ ข้อที่หก หากต้องการเพิ่มนะคะ เพิ่ม เพิ่มแรงเสียดทาน นักเรียนจะใช้วิธีการอย่างไร ก็แค่ทำให้พื้นมันผิวสัมผัสมันฝืดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะ เอ่อ เพิ่มน้ำหนักนะคะ เพิ่มน้ำหนักนะคะ ได้นะคะ เพิ่มน้ำหนักให้กับวัตถุเนาะ มันก็จะเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานอีกทางนึง อืม ต่อไปค่ะ ข้อเจ็ด อ่า พิจารณากิจกรรมพร้อมระบุว่าเกิดแรงเสียดทานหรือไม่ ระบุว่าเกิดแรงเสียดทานหรือไม่อย่างไรนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง รถเข็น เข็นรถเข็นนะคะ การเข็นรถเข็นเนี่ยเกิดแรงเสียดทานนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดระหว่าง เกิดแรงเสียดทานระหว่างล้อกับรถเข็นกับพื้นนะคะ นักเรียนเขียนตามที่คุณครูแรงเงาก็ได้เนาะ เวลาเขียน ข้อที่สอง ยิ้มทักทายเพื่อน อันนี้ไม่ต้องใช้แรงเสียดทานนะคะ ไม่เกิดแรงเสียดทานนะคะ เพราะไม่ได้ออกแรงกระทำต่อกันนะคะ ต่อไปค่ะ วิ่ง อ่า การวิ่งออกกำลังกายเนี่ยเกิดแรงเสียดทานนะคะ เพราะมันมีอะไรที่สัมผัสคะ มีพื้นรองเท้ากับพื้นสนามนะคะที่สัมผัสกัน การเล่นกระดานหิมะเนี่ยก็ต้องเกิดอยู่แล้ว เพราะว่ามีวัตถุผิวสัมผัส เพราะว่าผิวของวัตถุเกิดการสัมผัสกันระหว่างอะไร กระดานหิมะกับพื้นหิมะนะคะ กระดานนอหนูนะคะ ไม่ใช่สอสลา เอ้ย สบฤษี ต่อไปการนั่งสมาธิ อืม นั่งสมาธิมัน อันนี้ไม่เกิดแรงเสียดทานนะคะ เพราะไม่มีการขยับตัว ถ้าเกิดเราขยับอันนี้เกิดนะคะ อ่า ทำให้ไม่มีแรงเสียดทานนะคะ ต่อไปการขีดไม้ขีดไฟมีการสัมผัสไหมมี ถ้าเกิดมีแปลว่าเกิดแรงเสียดทานนะคะ สัมผัสระหว่างหัวไม้ขีดกับผิวด้านข้างของกล่องไม้ขีดนั่นเอง อ่า ข้อที่แปดนะคะ หน้าสุดท้ายของคลิปนี้ อ่า เรียงลำดับนะคะ จากพื้นผิวมากไปหาพื้นผิวที่มีแรงเสียดทานน้อยสุดนะคะ เขากำหนดให้มีอะไร มีหญ้า มีพื้นคอนกรีต หยาบ มีพื้นกระเบื้อง มียางกันลื่น อ่ะ เราจะเรียงยังไง มีพื้นหญ้า เดี๋ยวครูแยกสีเลย มีพื้นหญ้า มีอะไร มีคอนกรีตนะคะ มีพื้นกระเบื้อง มีแผ่นยางกันลื่น อ่ะ เราจะเรียงยังไงดี เราคิดว่าอันไหนมันมีแรงเสียดทานมากที่สุดคะ แรงเสียดทานมากที่สุดเนี่ย มันก็ต้องเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ กระเบื้อง พื้นกระเบื้อง อืม มีพื้นกระเบื้อง แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพื้นหญ้านะคะ ที่เป็นขรุขระนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพื้นคอนกรีตหยาบ แล้วก็เป็นแผ่นยางกันลื่นนะคะ แรงเสียดทานมากที่สุดนะคะ เกิดแรงเสียดทานมากที่สุดไปหาน้อยที่สุด เดี๋ยวนะ พื้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แรงเสียดทานที่มากที่สุดนะคะ อันนี้ผิดนะคะ อันนี้ผิด อันนี้ผิด ไม่ใช่แหละ อ่ะ อันนี้ ดูสีน้ำเงินนะคะ อันนี้เนี่ยแผ่นยางกันลื่นเนี่ยจะเกิดแรงเสียดทานได้มากที่สุดนะคะ ก็คือหนึ่ง รองลงมาเนี่ยก็คือคอนกรีตหยาบนะคะ มันสลับกันนะคะ อันนี้หนึ่ง สอง อ่า แน่นอนต่อมาก็จะเป็นพื้นหญ้านะคะ ก็คือสาม แล้วก็สี่นะคะ ก็คือเราดูที่พื้นผิวยิ่งเรียบเนี่ย แรงเสียดทานยิ่งน้อยนะคะ อันนี้แผ่นยางกันลื่นเนี่ย มันพื้นผิวคล้ายๆกับ อ่า พื้นรองเท้าของผู้ชายอ่ะ นันยางอ่ะ พวกเนี้ย เบเกอร์ อะไรเงี้ย มันจะเหนียวๆแบบนั้นแหละ มันก็จะเกิดแรงเสียดทานได้มากนะคะ อ่า อันนี้อย่าเขียนตามเขานะ อันนี้มันต้องเริ่มจากแผ่นยางกันลื่นนะคะ ข้อเก้า ข้อเก้า คุณแม่เนี่ยนำแผ่นยางกันลื่นมาปูห้องน้ำ สถานการณ์นี้เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานหรือไม่ อันนี้เกี่ยวข้องไหมคะ เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานนะคะ เพราะเป็นการเพิ่มนะคะ แรงเสียดทาน เวลาเข้าห้องน้ำเพื่อลดอุบัติเหตุนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อสิบ ถ้านักเรียนเตะลูกบอลกับเพื่อนในสนามหญ้าขณะพื้นเปียกแฉะจะส่งผลอย่างไร มันก็จะต้องทำให้ ทำให้ลื่นนะคะ ทำให้ลื่น ทำให้สนามส่วนที่มีแรงเสียดทานมาก อันนี้เราตอบว่าแค่ว่าทำให้ลื่นก็พอ ทำให้ลื่นจึงส่งผลให้เคลื่อนที่ได้ลำบาก อ่ะ เขียนตามที่คุณครูระบายก็พอนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ ข้อที่สิบเอ็ด เดี๋ยวครูย่อให้มันเต็มเต็มหน้าจอ อ่ะ ข้อที่สิบเอ็ด เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ให้สัมพันธ์กับสถานการณ์ การใช้รถเข็นในห้างสรรพสินค้าเนี่ย มันเป็นการลดแรงเสียดทานนะคะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปลากของนะคะ เพราะมันมีล้อกลมๆที่มันลดพื้นที่ในการสัมผัสพื้นนะคะ เพราะว่ามันสัมผัสนิดเดียวนะคะ ก็คือบริเวณล้อแค่นั้นมันต้องสัมผัสทั้งกล่องนะ ถ้าเราสมมติว่าเราจะเคลื่อนย้ายกล่องกล่องนึงเนาะ ลวดลายบนยางพาหนะเนี่ยเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานนะคะ เพราะจะได้ไม่ต้องทำให้ รถลื่นนะคะ รถไถลได้ง่ายนั่นเอง ต่อไปทำพื้นรองเท้าด้วยยาง อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มแรงเสียดทานนะคะ ทำให้เราไม่ลื่นนะคะ เวลาเราเดิน หยอดน้ำมันบริเวณบานพับ อันนี้เป็นการลดเสียดทานนะคะ เพราะว่าการที่ หยอดน้ำมันเนี่ยมันอาจจะเกิดมา มันเกิดมาจากสาเหตุที่เราเปิดปิดแล้วมันมีเสียง การมีเสียงก็คือเสียงของแรงเสียดทานเอง เราต้องหยอดน้ำมันนะคะ เพื่อลดการเสียดทาน ต่อไปปูพื้นยางในห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานนะคะ เพื่อที่จะให้เราไม่หัวฟาดพื้นนะคะ ต่อไปเพิ่มล้อในเก้าอี้ทำงาน อันนี้เป็นการลดแรงเสียดทานนะคะ เพราะว่าเราจะได้เคลื่อนเก้าอี้ไปมาได้สะดวกนะคะ ไม่ต้องแบบเป็นเหมือนเก้าอี้สี่ขาที่มันจะมีเสียงอีดแอดอีดแอดอะ เข้าใจไหม ที่นักเรียนชอบทำในห้องวิทย์อะ นั่นแหละ อันนั้นน่ะมันมีแรงเสียดทานมากนะคะ เพราะมันไม่มีล้อเนาะ ต่อไปว่ายน้ำในสระน้ำ อ่า ว่ายน้ำในสระน้ำเนี่ยก็เกิดแรงเสียดทานกับน้ำนะคะ เพราะว่าสังเกตว่า เวลาว่ายน้ำเนี่ยมันจะใช้แรงเยอะกว่าการเดินปกติเนาะ ต่อไปค่ะ ออกแหลก ออกแบบ ออกแบบลวดลายขวดน้ำ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม แรงเสียดทานทำให้ไม่ ไม่ลื่นนะคะ สังเกตว่าขวดน้ำเวลาจับเนี่ยเขาก็จะมีแบบผิวที่มันขรุขระเป็นลวดลายต่างๆ ทำให้เราจับถนัดมือนะคะ ถ้าเกิดมันเรียบอย่างเงี้ย มือเราไปจับขวดน้ำ ยิ่งถ้าเป็นขวดน้ำเย็นเนี่ย มันก็จะมีไอน้ำเกาะใช่ไหม มันก็จะลื่นนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับคลิปที่หนึ่งเนาะของป ห้านะคะ แปดหน้าแรกนะคะ สัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่สอง ก็จะเริ่มตั้งแต่หน้าเก้าเป็นต้นไปค่ะ